ทำกิจกรรมก็บ่อย ทำไมไม่มีลูกสักทีนะคะ สวัสดีค่ะหนุ่มๆ พบเจอกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกับหนุ่มๆที่อยากมีลูกนะคะ อยากมีตัวน้อย อยากมีทุอยากมีโซ่ทองคล้องใจนะคะ ว่าทำไมตัวเองไม่มีทายาทไม่มีตัวน้อยสักทีนะคะ ทั้งๆที่ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ บางวันก็หนักด้วยซ้ำนะคะ วันนี้ก้อยมีเทคนิคเล็กๆ มาบอกกล่าวกันนะคะ คือวิธีการนับไข่ตกนะคะ การนับไข่ตกนี่ไม่ใช่ไข่ฝ่ายชายนะ ไข่ฝ่ายหญิงค่ะ <laughs> ก็คืออ นับ การตกไข่ของผู้หญิงนะคะ นับตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ วันที่หนึ่งวันที่มีรอบเดือนเรานับเลยนะคะ นับ จากวันที่หนึ่งไปถึงวันที่สิบสี่ เป็นวันที่ไข่ฝ่ายหญิงตก พร้อมทำการปฏิสนธิกับอสุจิฝ่ายชายนะคะ อย่างสมมติว่า รอบเดือนสาวๆมาวันที่แปดนะ เราก็นับเลย เอาแปดไว้ในใจนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ มันจะตรงกับวันที่ยี่สิบสองพอดีเป็นวันไข่ตกของฝ่ายหญิงนะคะ ไข่ของฝ่ายหญิง ตกวันที่ยี่สิบสองนะ ไข่ของฝ่ายหญิงจะอยู่ได้หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แต่อสุจิของฝ่ายชายเนี่ย จะอยู่ได้ หนึ่งถึงสองวันนะคะ คือยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงนะ แต่เวลาทำกิจกรรมให้เผื่อหน้าหนึ่งวัน แล้วก็หลังหนึ่งวันนะคะ หน้าหนึ่งวันก็คือหน้าไข่ตกหนึ่งวัน แล้วก็หลังไข่ตกหนึ่งวันนะคะ เผื่อการคลาดเคลื่อนนะคะ อย่างไข่ฝ่ายหญิงตกวันที่ยี่สิบสองพอดีเนาะ เราก็ทำกิจกรรมเลยนะคะ ชวนเลยชวนแฟนเลยนะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะทำเลยชวนเลยค่ะ อ่ะยี่สิบเอ็ดทำนะ จัดหนักหน่อยนะยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองจัดหนักนะยี่สิบสามเนี่ยสามวันเนี่ยค่ะ จัดหนักเลยนะคะ การนับไข่ตก เนี่ยเป็นโอกาสสูงที่จะมีตัวน้อยนะคะ มีทายาททั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การนับไข่ตกที่แม่นยำ ฝ่ายสาว จะต้องมีรอบเดือน ที่มาแบบปกตินะคะ ไม่ใช่ รอบเดือนมาบ้างไม่มาบ้างอย่างนี้นับไม่ได้นะคะ ใช้วิธีนี้ไม่ได้ อันนี้แนะนำกัน เฉพาะสาวๆที่มี รอบเดือนมาแบบปกตินะคะ การนับไข่ตกแล้วมาทำการบ้านกันนะคะ มีโอกาสสูงนะคะในการมีทายาทมีตัวน้อยนะคะ วันนี้ก้อยก็มี เทคนิค เล็กๆมาฝากแต่ได้ผลนะคะ ค่อนข้างสูงทีเดียว วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย